พี่น้องสวัสดีนะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเบิ่งเห็ด ข้างทางเห็ดเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนะคะ ข้างทางเต็มเลยพี่น้อง ข้างถนนเด้นี่ตรงนี้เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยข้างถนนใหญ่เลย นี่จะพ่อนสี เข้าไปข้างใน ป่านี่บ่เคยมาเลยค่ะ เพื่อเจออันดงเห็ดเหลืองคือเข้าเจ้า ป้าดบลูเบอร์รี่ แต่ว่า ป้าดบลูเบอร์รี่หลายแห้งพี่น้องแต่ว่ามันสิร่วงเบิดแล้ว โอ้ ยุ่ง ยุ่งหลายคัก ป้าดเห็ดอีหยังเนี่ย พี่น้อง เบิ่งน้ำยายพรเนี่ยเห็ดหยังนี่ เห็ดเห็ดน้ำมันบานมันเน่าไหม มึงเด้อ นี่ดอกเหลืองๆกำลังพ่นขึ้นมา โอ้ย พี่น้องเห็นคือข่อยบ่ มึงเนี่ย งามแห้ง พักน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก ดอกสวยมาก สวยมากค่ะนู้นดอกหนึ่ง นู้นดอกหนึ่งแดงๆ ป้า บลูแบร์ลูกใหญ่มาก เนี่ย ดีจ้ะเบิ่งแน่พี่น้อง เฮ็ดน้ำหมาก งามแห้ง อืม โอ้ย เฮ็ดเพิงอันนั่นก็มีเฮ็ดเพิงขมก็มีเด้ เนี่ย ดอกสวยๆ อืม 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 เจอแต่เห็ดเท่า มึงเนี่ย เอา ดูนะ เห็ด มันบานเบิดแล้วเห็ดเห็ดน้ำหมากเนาะ <laughs> ขอโทษขอไฟพี่น้อง ยุ่ง ยุ่งอีหยังปลาหลายคักแท้ ยุ่งปานว่ามันบ่เคยกิน ปาดบลูแบร์เยอะมากนะคะ แต่ว่าเขาจะร่วงแล้วพี่น้อง หลายแห้งพี่น้องปลาบลูเบอร์รี่ ปลาบางนี้หลายแห้งปลาบลูเบอร์รี่ เห็ดก็หลายแต่ว่าบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ เห็ดก็หลายแต่ว่าเห็ดกินบ่ได้ <laughs> ย่างจักหน่อยก็ป้า ยุ่งเป็นหนอน ยุ่งยิ่งกว่าหนอนนะคะ ยุงเยอะมากพี่น้อง ยุงเยอะหลายยุงหลายบิน หายก็มิ่งวีปานานอน ปานว่านอนอันนี้เห็ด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 พี่น้องเห็ดเบิ่งแน่เห็ด พุ่นน่ะ ไอ้พ่อนบ่เคยกินก็บ่เก็บดอก เต็มอยู่ พี่น้องโอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเห็ดน้ำหมากดอกบักใหญ่ มันบานมันเฒ่าหมดแล้ว มันเฒ่าหมดแล้วค่ะ มันเฒ่าหมดแล้วพี่น้อง ไอ้พ่อนสิย่าง ป้ายุ่งเนี่ยสุดยอด มันหามเข้าไปได้เลยได้ยุ่ง ตัวใหญ่ปานนี้ พุ่นน่ะเห็ดพี่น้องมึงแน่ มันเน่า เนี่ย นี่ก็เห็ดผึ่งอยู่แต่ว่ามันเน่าแล้ว มันเฒ่าแล้วแหม โอ้โอ้ยนี่สองดอกนี่ มันมันก็เหมือนไอ้นี่อยู่นะ แต่มันเน่าเหรอพี่น้องมันถือฝน คุณน่ะ เต็มอยู่ คุณน่ะ เป็นปุ่มเป็นงอนอยู่คุณน่ะ คุณน่ะ นี่เห็ดอะไรคะสีขาว บลูเบอร์รี่หลายแห้งพี่น้องป้านี่บลูเบอร์รี่เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บได้อยู่แต่ว่า มันสีสุกกว่าแม่พี่น้องมันสุกแล้ว อืม ดูแห้ง กันมากก่อนนะนี่นะ โอ้ยเห็ด เห็ดกะหลายแห้งได้พี่น้องเห็ดแต่ว่ามันกินบ่ได้ยายพรบ่รู้จัก หมู่นี่ แม่นเบิดแม่นเบิดแม่นเบิดเห็ด นี่ก็เห็ดผึ่งมันเน่าพี่น้อง อืม นั่นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งมันเน่า โอ้ดอกหนึ่ง โอ้ยมีแต่เห็ดเน่าเนาะ แน่เน่าจนเปื่อยพี่น้องเอ้ย เน่าจนเปื่อยนะ นี่ก็เห็ดพี่น้อง นี่ก็แมน แต่มันเฒ่าเนาะ มันบานหมดแล้วเห็ดแดงเห็ดกอล่ะ เห็ดแดงเห็ดกอบ้านเรานี่เห็นปะ งามๆแหม่พี่น้องนี่ดอกอ่อนๆมันนี่ นี่ ดอกอ่อนๆ อันนี้ก็ เหลืองบาน นี่ยังหนุ่มอยู่ ยายพรมาเก็บ ปาดหลายเลยเบิ่งนี่แต่เห็ดอันเดียว พี่น้องแม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลยจ้ะนั่น แม่นเบิดเลย ว้ายยุ่งหลายแห้ง ปานนอนนั่น เนี่ย แม่นหมด เห็นบ่ ใช่เลยเนี่ย ใช่เลยเห็ดพี่น้องเห็ดทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนี่ยดอกนี้งามอยู่นี่ ดอกนี้สวยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งพี่น้อง เห็ดกอเห็ดดินบ้านเฮานะ งามบ่ แต่ว่านอนเจาะ นอนเขาเจาะหมดแล้ว บ่เอาโอ๊ย โอ๊ยยุ่งเนี่ย ไปไปไปเมื่อบ่ได้ดอกเห็ดมือนี่ข้าแต่ยุ่ง ยุ่งหลายคนป้า <laughs> ให้เบิ้งให้เบิ้งพี่น้องเห็ดเพิงเน่า อ๋อนั่นก็เถ่าหมดเนาะ มื้อนี้ เถ่าเมื่อเห็ด บ่ได้มีแต่เห็ดเถ่าพี่น้องเอ้ย เมื่อเมื่อ บ่ได้หรอกเห็ดเถ่านี่ นี่ดอกหนึ่ง เถ่า เห็ดเพิงเถ่าพี่น้อง โอ้ยไปเนี่ย บ่ไหวยุ่ง ยุ่งสิเจาะ ป้านี่ดอกงามเด้นี่มึงเนี่ย เนี่ย พุ่นดอกหนึ่งงาม โอ้ยแต่พอว่าเอาหรอกค่ะ เฮ้ยไปบ่ไหวบ่ไหวยุ่งปานแมงวี เฮ้ยสิเป็นไข้เลือดออกก่อนสิได้ กินเห็ด ไปแล้วค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้ะ คลิปนี้บ่ได้เห็ดจักดอกอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว